สวัสดีครับ อยู่กับพ่อนายแล้วก็น้องชีวานครับ เรามาดูทุเรียนกันนะครับ ทุเรียนสามปีนะครับผมต้นทุเรียนสามปี เดี๋ยวพาเข้าไปชมในสวนครับ สวัสดีครับน้องชีวาโอ้อยู่ไหนคะ
อยู่ที่สวนทุเรียนค่ะ
ที่สวนทุเรียนที่อำเภอกันทรลักษ์นะครับ ทุเรียนสามปีนะครับ ดูใบดูดอกนะครับเฮ้ย ดูยอดมันนะครับ ยอดใบนะนี่ทุเรียนสามปีนะครับ ไปน้องชีวา พาท่านผู้ชมเดินชมหน่อยลูกโอ้คุณปู่เดินนำหน้าไปแล้วนู่น สวนทุเรียน อยู่ที่บ้านชำม่วงนะครับผมอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ สวนทุเรียนของคุณปู่น้องชีวานะครับผม อายุสามปีนะครับ นี่ต้นนะครับ สูงมาก สมบูรณ์แบบ ประมาณกี่ต้นพ่อร้อยกว่าต้นนะครับผม ทุเรียนภูเขาไฟอำเภอกันทรลักษ์นะครับผมมีกล้วยไข่นะครับ มีกล้วยไข่กล้วยหอมนะครับผม น้ำว้าเราก็มีนะครับ สักพักเราก็จะเอากล้วยออกแล้วนะครับผม ปีหน้าเราก็จะเอากล้วยออกนะครับ พ่อว่านะครับ นี่น้องชีวา น้องชีวาเดินรีวิวอีกสักหน่อยนะครับ ตอนนี้เราก็จะเดินไปหาปู่กำจัดนะครับ อืมนู่นปู่จัดก็อยู่นั่งอยู่ตรงนู้นนะครับ แล้วเออมีสระบ่อปลาเลี้ยงปลาไปด้วยนะครับผม ฟังเพลงสบายใจนะครับผมนู่นนะครับผม เดี๋ยวไปถามข่าวข่าวผู้ดูแลสวนทิติทิติทิติศักดิ์สวนทิติศักดิ์ชีวานี่บ่ออะไรเนี่ยลูก
บ่อปลาค่ะ
บ่อปลาเลี้ยงปลาด้วยนะครับ โอ้ชีวาปลาเยอะเลยเห็นไหมปลาเยอะมาก
ไม่เห็นเลย
โอ้โหนั่นนั่นนั่นปลานินปลานินปลานินเยอะมากเลย <laughs> ดูนะครับ น้องชีวาสูงหนึ่งร้อยเจ็ดเซนนะครับ ดูต้นทุเรียนนะครับ ต้นนี้นะ โอ้สูงมาก ต้นนี้มันสี่สี่ห้าเมตรแล้วบ่นี่เนาะเออห้าเมตรหรอ ต้นทุเรียนสามปี เราไปถามปู่จัดกัน โอ้โห
กันออกกล้วยออก
นี่นะครับ คนดูแลสวนสอทิติศักดิ์นะครับผมบ้านชำม่วงอำเภอกันทรลักษ์
กันเอากล้วยออกจะส่ง
จังหวัดศรีสะเกษนะครับผม ทุเรียนภูเขาไฟ จักไรครับผม
อะ
จักไรครับ
ประมาณสิบกว่าไร่แหละครับแต่ว่าปลูกปลูกบ่ทันหมด
โอ้สิบกว่าไร ครับปลูกว่าเบิดครับ ทุนเบิดก่อน
ทุนหมด ทุนหมดก่อน
ทั้งทุนต้นทั้งทุนปุ๋ย เออทั้งทุนทัว
นี่ครับ ใบ
นู่น
ใบครับ
โอ้ใบงามนะครับ
เรียนสามปี
ทุเรียนสามปีปีปีหน้านี่เห็นผลเนาะครับเนาะ
ใบคือว่าร่วงขั้วใหญ่ร่วงขั้วใหญ่ ฮะ
ปีหน้านี่เห็นผลบ่
กะว่า
กะว่า
เออกะว่า
กะว่า มื้อนี้กะ มาเยี่ยม ปู่ย่าอยู่กันทรลักษ์เด้อครับผม มื้อนี้ก็ได้ ได้เอี้ยนได้ปลาได้หยังมาฝากหลายนะครับ เดี๋ยวก็กลับไปก็ไปต้มเป็ดนะครับผม <laughs> พอคั่วได้นี่ เดี๋ยว เพิ่นเอิ้นน้ำดากไปแล้วไป
นี่คือส่วนนี้ครับ ส่วนนี้ก็ประมาณ
โอ้กล้วยงาม
สิบกว่าต้น
อันนี้ก็ติดกับปลายางนะครับนี่ เบิ้งเบิ้งสีดินนะครับ นี่ดิน ดินแดงกันทะลักนี่ของแท้ นี่ ดินแดงภูเขาไฟกันทะลักของแท้ครับผมบ้านชำม่วงอำเภอกันทะลักจังหวัดศรีสะเกษย้ำแล้วย้ำอีกนะครับผม
กล้วยหอมทองครับ
โอ้กล้วยหอมทองครับ
หอมทองหอมทองของแท้ล่ะ
หอมทองหอมทองของแท้ว่าซั่น
ของแท้
ยาวให้นะครับนี่โอ้นสุดพุ่น
มันยังค่า
ต้นทุเรียนน่ะ
ยังค่ากล้วยอยู่
ผมยางมาแต่พูนปากทาง น้องชีวาบ่มานำแล้วเมื่อยนี่ต้นนี้ก็ต้นนี้ห้าหกเมตรบ่ต่ำนะครับนี่สามปีได้นี่ต้นทุเรียนสามปี พูน
คือผู้ดูแลนี่ก็สูงร้อยเจ็ดสิบห้า
กล้วย อืมนี่
ผู้ดูแลสูงร้อยเจ็ดสิบห้า
ผู้ดูแลนี่สูงร้อยเจ็ดสิบห้าเอา
อยู่ประมาณนี้
ขันขันสองคนยืนสามคนยืนสองคนยืนนี่ก็สามเมตรครึ่งแล้วนะครับ อืม ขันขัน เลยเลยสองคนยืนขึ้นไปก็แสดงว่าหาขึ้นพุ่นละ
ใบนี่ก็ว่าเต็มที่เลยนี่
อืม
เต็มที่ใบนี่
ใบก็เขียวงาม
ถือถือว่าเต็มถือว่าเต็มเต็มเต็มที่
ปีหน้าเห็นผลมาสั่นครับผมเดี๋ยวรอ ชมกันปีหน้านำนะครับ สองพันยี่สิบสี่นี่ปีนี้ ยังบ่ทันเป็นนะครับ ปีหน้าว่าสั่น สิบกว่าไร่นี่ปลูกบ่ทันเบิดเด้อครับผมเพราะว่าอันทุนทรัพย์เบิดก่อน
นี่ผาปลาอยู่
ว่า ว่าสิเฮ็ดผ้าป่าน้ำพี่น้องเพิ่นว่า
ผาปลาเพื่อจะขยายต่อไปอีก
อืม ผ้าป่าอัน แม่เฒ่าพ่อนายเพิ่นก็พร้อมอยู่ดอกผ้าป่า กันสิดูแลให้แล้วว่าเออ
กันเทศ
กันเฮ็ดผ้าป่าไปหาอัน แม่ยายพ่อนายก็ได้อยู่แม่ยายว่า
ปลาปลาขอสื่อ
เออ
พอ
กันดูแลให้ ตกปีตกปีมาได้เนี่ยมันก็โว้ยเราสิยากบ่
เงาะ
พูด บักเงาะก็มีเลยครับปลูกแซมกันเห็นบ่ พูดต้นบักเงาะ เป็นดอกเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวซูมให้เบิ่งนะ พูด พูดดอกบักเงาะ ขึ้นเรียบร้อยนะครับผม ปลายกุมภา นะครับ
ร้อยวัน
ต้นบักเงาะจัก เดือนนี่
ฮะ
ต้นบักเงาะจักเดือน
ทอกันก็ทุเรียนแหละประมาณ
ต้นต้นบักเงาะก็สามปีคือกัน
เออ ที่เขาสามปีพฤษภาเนี่ยก็สามปี
อืม นี่ครับพาไปเบิ่งพื้นที่ด้านหลังนะครับ อันนี้แถวสุดท้ายของพื้นที่ด้านหลังนะครับ อันอู้ที่เปล่านี่บ่แม่น ที่ว่างเปล่านี่บ่แม่นสิ จักไรนี่
ปลูกมันปลูกมันยังไงฮะ
บ่แม่นที่หาไรมันบ่นี่
ประมาณ เออหาอะไรปลูกมันปลูกมันเขาก็ถอนมันไปหมดเลยหันน่ะ
นี่ โอ้กำลังถอนมันแล้วนะครับผม
<laughs>
ทุนมันก็บ่มีแล้วนะครับขายมันเอาไปเป็นทุนทุเรียนเบิดแล้ว
มาสิ
<laughs> แต่ว่าลำมันก็สั้นไว้ในห่มเรียบร้อยนะครับผมฝนตกลงมาก็สิได้ปลูกกันอีกไถกบปลูกนะครับผม มื้อนี้ก็พามาชมสวนสอทิติศักดิ์ครับผมบ้านชำม่วง อำเภอกันทรลักษ์ครับ
นี่คือกล้วยไข่
ปลูกกล้วยไข่แซ่บ
นี่มีกล้วยกล้วยไข่กล้วยไข่ก็ตัดดอกเรื่อยเดือนหนึ่งประมาณสองเถื่อ
ปลูก อืม
เนี่ยแต่ตลาดเขาโทรมา
นี่
ตลาด
สังเกต ดินกันทรลักษ์นี่แดง
ตลาดโทรมา
ติด ติดมือติดรองเท้าไปเลยเด้นี่เห็นบ่อุ้ย
ไอ้ยะ <laughs>
ไปครับผมเดี๋ยวพาน้องชีวาไป ล่อปูอยู่ บ้านปูพุ่นละ
อยู่บ้าน ไปต้ม ยังก่อน
ต้มเปรตปลาไหล
อ่า
นกเจ้านกกลุ่มเอามาเบิดมือนี่
เสีย โอ้นกคุมก็มีบ่เนี่ย
ว้ายมันก็มีมาเบิดมันก็ผสมปนเปกันมาเบิดนะ
โอ้ ย ห้อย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  เรื่องเรื่องการตะเวนอยู่
<laughs> นกก็มีมาแต่ว่านกมันบ่มีเครื่องใน
เออ
เพราะว่าเครื่องในเขาต้องคั่วแล้วเขาเฮ็ดเลยพวกเครื่องใน
โอ้ ย มันต้อง เออ มันต้องเปิดเบียร์แล้ววะ
<laughs> มักแต่ส่งผมผู้ดูแลสวนนี่แหละสุดยอดเลย
<laughs> เออ ผมนี่คือผมมันนี่ไหวตัวครับนี่ผม
<laughs> ผมธรรมศาสตร์ด้วยนี่
เพราะว่าผมปฏิบัติไว้ว่าต้องได้ผลบักทุเรียนทุกวันผมได้คอยเสียตัดผม
โอ้
เออไปบนบานไว้
โอ้เพิ่นโอ้เป็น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 เคล็ดลับอีกเด้อนี่ครับเด้อ
เออแต่บักทุเรียนใดหน่วยบ่ เออเป็นเป็นเป็นเขตมันเป็นเขตตัวครับเจ้าของสวนนี่ต้องปล่อย
เออเป็นเคล็ดลับเด้อครับนี่เด้อ
ปล่อย
อืม
บ่อันนี้
ยังบ่ทันตัดนะครับจนกว่าสิได้ผลนะครับแม่นบ่
เออจนกว่าจะได้ผลก็ที่ประมาณนี้แหละนี่ผมนี่ที่ประมาณนี้
โอ้ เลี้ยงเอว
เออที่ว่า
เออค่อยสิได้ตัดครับผม
เออ ก่อนที่ในหน่วยบักทุเรียน
หาไร่นี่ก็ตกร้อยสามสิบต้นนะครับผมตอนนี้นะ
ร้อยกว่าต้นหาอะไร
มีที่เปล่าอีกหาไร่นะครับเพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดผ้าป่าไปทางแม่ยายผมพุ่นละว่าซั่น
ที่ว่า เฮ็ดป่าปลาขอกำลังซื้อทอ
<laughs>
ซื้อซื้อพันธุ์ซื้อต้นพันธุ์
เออ
เออ เฮ็ดไปหลายหม่องอยู่หรอกเฮ็ดไปทั้งต้นทั้งตำบลนำ
อืม แต่ว่าบ่ได้บ่ได้ว่าสิให้เป็นหุ้นส่วนแม่นบ่ครับ อันนี้เฮ็ดขอขอปะผ้าป่าซื่อๆบ่ได้ให้หุ้นส่วน
ฮะ เออขอไปขอป่าปลาขอป่าปลาซื้อทอ
<laughs> ไปไปครับผมเดี๋ยวไปถ่ายอยู่บ้านเด้อ ดู โอ้โห
เออเก็บเอาเก็บเอา
อะไรเนี่ย มุกดากับแม่เนียนกับพี่ชีวา ดู ต้นสูงมาก มานั่งรอตรงนี้เลย
สายไฟลง เออ
ไปไปรอ
มันตรงไอ้สายไฟลงมา
ไปรอปู่อยู่บ้านปะลูกปะ
มันก็เป็น เก่าเก่าเก่าพูนเก่า
ไปปะ เมื่อกี้ก็พาน้องชีวา ไปฟาวซ่าสามห้าศูนย์มาแล้วเรียบร้อยนะครับ กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยนะครับ เนี่ย ถึงบ้านพ่อนายแล้วนะครับ ไปดูกันน้องชีวาทำอะไรนะครับ นี่ นี่ มาเล่นน้ำกับปู่เฉยเลยเนี่ย นี่ โอ้โห ชีวา ปิดคลิปให้พ่อหน่อย ฝาก
กดไลค์กดแชร์และกดปุ่มเก่งให้น้องเชียร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะน้อย ฝากกด subscribe ให้น้องชีวาด้วยนะคะ